จังหวัดนครปฐมจัดพิธีมอบรางวัลครูขวัญศิษย์รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี 2564 นายธนิต วงศ์ปิยสถิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลครูขวัญศิษย์รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี 2564 ที่ห้องประชุมวานิชชัยวันโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ด้วยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี Princess มหาจักรีอวอร์ดเป็นรางวัลที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานให้แก่ครูผู้ที่มีความทุ่มเทเสียสละตนจนสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับลูกศิษย์เป็นแรงบันดาลใจแก่เพื่อนครูและสร้างคุณประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาจาก 11 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และติมอร์เลสเตซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมามูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้จัดพิธีพระราชทานรางวัลแล้วทั้งสิ้น 3 ครั้งซึ่งในปีนี้นับเป็นครั้งที่ 4 ปี 2564 สำหรับจังหวัดนครปฐมมีครูผู้ได้รับคัดเลือกให้ได้รางวัลครูขวัญศิษย์จำนวน 2 ท่านได้แก่นายอภิชาติจัดคล้ายครูโรงเรียนวัดเกาะวังไทรและนางปานทิพย์ดอนขันไพรครูโรงเรียนวัดสะสี่มุมค่ะ